คือยาโซโอะครับถ้าเทียบนะถ้าเทียบกันแบบตรงๆเลยนะครับว่ายาโซโอะกับ Zed ตัวไหนน่าหยิบมาเล่นมากกว่ากันอะผมค่อนข้างเอนไปทางยาโซโอะ skill มัน AOE อะมันไม่ใช่แบบ Zed ที่คุณ ulti ไปแล้วมันจบอะเพราะว่า Zed ulti ไปปุ๊บมันก็ burst ใครต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นยาโซโอะครับมันต่อได้อะคือแบบ skill หนึ่งพายุ skill หนึ่งพายุมันต่อได้มันไม่ได้เป็นแค่ Zed ที่แบบ จบ ผมอยากอยู่ mid อะ ขี้เกียจตีกับการเล่นอะมันตีได้นะแต่ว่าผมไม่อยากตีกับการเล่นอันนี้ normal game ครับไม่ต้องซีเรียสไคซาเหรอไคซาจริงๆรู้สึกว่ามันขาดเพราะว่า item อะ ขาดไปบางอย่างเว้ย ขาดอยู่ มันจะตีผมไม่ให้ตี ไม่ให้ตี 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 มันจะเวล2ก่อนอะ คือการฟาร์ม creep ไวมันได้เวล2ไวคุณผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ มันเป็นการ rush เวล2แล้วแบบมันจะกดดันได้
貧困は愚者の教えなり。
วู้ <laughs> ตะกี้ผมลองใช้ระบบเชื่อใจหมดเลยนะเว้ยคือแบบระบบเงาระบบอะไรเงี้ยคือใช้ระบบเชื่อใจหมดเลยผมไม่ได้เล็งเลย ก็ลองดูคือมันได้ครับถ้าอยู่ในระยะที่แบบใกล้พอมันสามารถใช้ระบบเชื่อใจได้แต่ถ้ามันอยู่แบบไกลอะไรเงี้ย มันก็เสี่ยงในการใช้ระบบเชื่อใจก็ต้องเล็งเองถ้าอยู่ไกลๆ อยู่ใกล้ๆก็นั่นแหละครับปล่อยให้มันเล็งได้ โอ๊ย อ๋อ เหลือนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรแต่กี้บิดแข้งมา ผมใช้เงาไปแล้วด้วยไง คืออันเนี้ย เป็นหนึ่งในข้อเสียของ Zed ครับคือมันใช้เงาไปแล้วอ้อมีอีกอย่างหนึ่งถ้ากรณีนี้ผมเจอกับตัวเวทใช่ไหมและรู้ว่าเวทมันจะแรงเนี่ยจริงๆเล่นอันนี้ได้นี่มออมเมเทส นี่ออกมาก่อนเลย
禁じられた
มันจะเบลอสเราไม่ตายเว้ยคุณผู้ชม
宝の持ち腐れよ。
มันแบบปล่อยปลามาแล้วเรายังไม่ตายอ่ะซึ่งก็ช่วยได้ดีนะ
せぬ。
จริงๆผมวนฟรีซเลนนะแต่ว่าไม่เป็นไร
薄暗き
ไม่น่ารีบใช้เลยน่าจะรอจังหวะ skill หนึ่ง cooldown มาก่อน คือผมเห็นว่าผมมี ulti ไงแต่เขาไม่มี ulti อีเวลิน หลบ ไม่ได้วะ ulti ผมมี70วิเลยอะ
知識の屍。
ตายปะ เผาตายปะ yes ว้าฮ่าฮ่าสวยสวยสวย เราได้เงินเยอะกว่าด้วย ไหนซื่อ
貧困は弱さに過ぎん。
ตายคู่ดิวะ ก็มาดิวะ <laughs> เล่นกลางไม่มีการฟาร์ม creep มาแล้วกูจะฆ่ามึง แล้วไม่มีคำว่ามิตรภาพ เราเกิดมาเพื่อฆ่ากัน <laughs> อ้าวใช้ไปแล้ว <laughs> ฉันรอให้แกใช้อยู่แล้วฟิสจังหวะนั้นน่ะ คือเซตอะ skill ที่ สำคัญมากของเซตก็คือ skill เงา ส่วน skill ของเฟสที่สำคัญมากที่สุดก็คือ Playful Trickster ก็คือที่มันใช้ไปตะกี้แหละครับ ต่างกัน มันมี skill ที่สำคัญแตกต่างกัน ผมจะกลับบ้านก่อน กลับบ้านไม่เติมของเว้ย คือ เน้นให้แรงไว้ก่อนอะเน้นสู้สู้ด้วยความแรง เราไม่ได้เสีย creep เท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่าเรามี โยมูครับ ฟิสมีอะไรอ่ะมี Sheen ละเอ้ยไม่ใช่ Sheen Lich Bane item key หลักของฟิสนั่นแหละครับ เฮ้ย ว้าว สวยงามโคตรเลยครับ จังหวะเมื่อกี้ผมแฟดทำไมวะ แฟดอะไรกันครับเนี่ย จริงๆผมกะจังหวะกด ulti พลาดนะครับ ถ้าผมจังหวะ ulti ดีกว่านี้ ผมจะไม่โดนปลา แต่ว่าเรา panic ไปหน่อย สวยละ เฮ้ยเขากด ulti ไปแล้ว อุ๊ยทำไมผม lag วะ ปาบ ผมพยายามไม่ออกรองเท้าเห็นปะคือผมเน้นเป็นออก damage ไปก่อนอะ มันก็แล้วแต่เคสนะ คือเราสามารถออกรองเท้าได้ แต่ว่าการออกรองเท้าสำหรับเซตเนี่ย มันจะทำให้ damage มันไม่แรงเท่าที่ควรอะไปเอาไคซ่าดีกว่า ข้างบนตรงนี้น่าจะฆ่ากันได้ครับ ผมไปฆ่าไคซ่าดีกว่า ไคซ่ากำลังแบบ กำลังย่ามใจครับ กำลังย่ามใจ
愚者の教え
ผมจะเปิดด้วย ulti ยู อันนี้เป็นการ burst โดยพื้นฐานของเซตนะครับ คือ ulti ไปแล้วก็เอาเงาไปไว้ข้างหน้าตัวเอง เสร็จปุ๊บก็ burst เพราะว่ามันจะเป็นการดักศัตรูไม่ให้ถอยหลัง ถ้าศัตรูถอยหลังจะไปโดนเงาของเราที่ปล่อยไว้ข้างหลังอีกทีหนึ่ง ข้างหลังศัตรูครับ เฮ้ยเพื่อนตายหมดเลย ไม่ใช่เพื่อนตายมันตายหมดเลย มังกรเอาได้แต่เพื่อนจะเอาอะไร เฮ้ยมีฟิตว่ะ เอามังกรดีกว่าจังหวะนี้ มาช่วยกันวัว จริงๆไม่ค่อยอยากปล่อยดาวกระจายแบบ ต้องทิ้งระยะนิดหน่อยครับ ทิ้งประมาณเนี้ยเพื่อให้ดาวกระจายมันไม่เกินออกไปอีกฝั่ง ถ้ามันเกินออกไปอีกฝั่งอ่ะบางทีศัตรูที่อยู่ตรงขอบอ่ะเขาจะรู้ว่ามีอะไรแบบ มีการปล่อย skill มันเกิดขึ้นอ่ะ get ปะเฮ้ยโดนปะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดกลับ กดกลับเกือบไม่ทัน
知識の
โอเคตาย เขาแห่ว่ะถอยก่อน อันตราย ปรับบับกลับเซต late game ไม่ครับ คืออย่างงี้เซตอะยิ่ง late game อะมันยิ่งไร้ประโยชน์ ยิ่ง late game ยิ่งไร้ประโยชน์ เพราะถ้า late game carry เขามีของครบ carry เขาออกซอนย่าตัวฝั่งเขาออกซอนย่าเซตจะ burst ใครไม่ตายเลยครับผมก็เลยบอกว่าเซตมันไร้ประโยชน์ไง ถ้าอีกฝั่งตัวสำคัญออกซอนย่าอะไรอย่างเงี้ยก็จบเลย เอาเลย เงาไกลเกิน
伝統とは知識の屍。
เงามันไกลเกินคุณผู้ชม <laughs> เลยเฉย ตายปะไม่ตายเลยเลือดครึ่งหนึ่ง ตีป้อม ดึงไม่โดน
信じられた存在。
โอ้ย อุ้ยเกือบตาย เฮ้ยปล่อยปลามาโดนอลิซ่าไม่แย่เท่าไหร่ วู้ฮู้
愚者の
ลาช็อต <laughs> จงใจล้าจัดๆเลย <laughs> อย่างน่าเกลียดเลยคุณผู้ชม เฮ้ยเพื่อนโดนฆ่าไม่นะ ไปไหนหรอ ผมว่า burst ตายแต่ว่าผมกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวต่อเสี่ยงเรา kill ได้เยอะมากเลยครับเดี๋ยวโดน shutdown มามันเสียตังค์เยอะ
影は我のうちにあり。
ใช่ออกจากเกาะผมไม่ต่อรองเท้าเลยอะเดี๋ยวผมต่อรองเท้าหน่อยดีกว่าวะอัพรองเท้าหน่อยคือ damage เราแรงพอนะครับอัพรองเท้าได้ เล่นเป็น Quicksilver เพราะว่า ถ้าโดน CC มามันจะไอ้นี่เซตต้องชุดเดียวจอดเซตต้อง burst ตัวบางครับแล้ว burst พยายาม burst ให้ตายมี ignite มีอะไรใส่ให้หมดเลยเว้ยไม่งั้นถ้าเขารอดไปเนี่ยจังหวะที่เราจะพยายามฆ่าเขาอีกรอบนึงมันจะยากถ้าสมมติว่าเขารอดจากเงื้อมือของ assassin แล้วเรื่องอะไรที่เขาจะไปเดินแหลมอีกรอบนึงอะ ถ้าให้ชัวร์นะครับเอาแบบชัวร์เลยอะเราต้องแบบดูว่า carry เขาอะใช้ skill ไปหรือยังถ้า carry เขาใช้ skill ไปแล้วนะ ให้เข้าแบบเสีย skill เสียอะไรสักอย่างแล้วอะที่เขาต้องใช้ในการเอาตัวรอดอะมันจะเป็นการลดโอกาสที่ carry เขาจะรอด เฮ้ยเพื่อนอ้อมหลังว่ะ เฮ้ย ไม่ใช้ครับ ulti เปลือง ใช้ก็ได้ แต่มันรอด
き道の屍。
เฮ้ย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  มี ignite มีอะไรพยายามใส่นะฮะ มันจะได้ตาย ไม่งั้นถ้าเราพลาดขึ้นมามันเหลือติ่งนิดเดียวอันนี้ลำบากเดี๋ยว
過去は取り消せん。
เฮ้ยถอยเพื่อน เฮ้ยเอาจริงดิ
くべき側を疑え。
ต่อไม่ได้แล้วไป ผมเห็น skill เพื่อนมันเสียไปแล้วก็เลยไม่ต่อดีกว่า GA เดี๋ยวผมขายนี้ทิ้งครับขายทิ้งเจอเอามาใช้แค่ต้นเกมนั่นแหละแล้วเดี๋ยวไปต่อ GA เฮ้ย3 2 1 ulti มาแล้ว น่าจะตายโดยที่เราไม่ต้องฆ่าโอเค chain CC ครับ เพราะ chain CC กันได้ดีคือใครสาหรือไม่ก็ตัว carry พวกนี้มันแพ้ CC stun slow หนักๆอยู่แล้ว พุ่งได้จริงไหม ulti เลยแล้วกัน จบเกมได้ปะ ไม่ได้ จบไม่ได้ครับได้ปะ ได้จบได้จบได้ ฆ่าเขาได้ด้วย โอเคจบพอดียังไม่ตายสวย ทฤษฎีมาเต็มทำได้ไม่ได้อีกเรื่อง คือถ้าเราทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะอยู่ในสายเลือดเองว่าจังหวะ burst เราต้องทำอะไรบ้างเราไม่ต้องแบบมาทวนว่าแบบเอ้ยต้องทำอย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมคิวเยอะจังวะไปลาดเขาบ่อยลืมไป เฮ้ยจริงๆลาดแบบจงใจแค่ตัวเดียวเองอยากได้สกอร์สวยๆ